เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวภารตีเบนหรีม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 ค่ะ ได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้น และปฏิบัติการสอนนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในรายวิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาการงานอาชีพ วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา วิชาศิลปะ และยังได้สอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในรายวิชาภาษาไทยด้วยค่ะ ดิฉันมีความประสงค์ขอรับการประเมิน เพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษสายงานการสอน วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะสำหรับบริบทของโรงเรียนบ้านตรังนะคะ โรงเรียนบ้านตรังตั้งอยู่เลขที่ 37 หมู่ 2 ตำบลตรัง อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานีค่ะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 ค่ะ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 143 คนค่ะ มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 14 คนค่ะสำหรับบริบททั่วไปของนักเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านตรังเป็นโรงเรียนสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ ก็คือมีทั้งนักเรียนไทยพุทธและนักเรียนมุสลิมเรียนร่วมกันนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนมุสลิมค่ะ ซึ่งนักเรียนมุสลิมในพื้นที่เนี่ยจะมีการใช้ภาษามาลายูถิ่นนะคะในการสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะ ส่งผลให้การจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ยิ่งต้องเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะฝึกทักษะทั้งการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนภาษาไทยให้กับนักเรียนค่ะ อีกทั้งส่วนใหญ่ฐานะทางบ้านของนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยจะมีฐานะค่อนข้างยากจนค่ะ ผู้ปกครองบางส่วนเนี่ยไม่ได้อยู่กับนักเรียนนะคะ ต้องไปทำงานนอกพื้นที่นะคะ นักเรียนจะอาศัยอยู่กับยายกับตากับญาตินะคะ ซึ่ง ทางบ้านก็ไม่ได้มีความสามารถในการที่จะเข้มงวดกวดขันนักเรียนในเรื่องของการเรียนเท่าที่ควรค่ะทางผู้ปกครองเนี่ยเขาก็เลยมอบความหวังแล้วก็ตั้งความหวังให้กับคุณครูเลยนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนค่ะ และแน่นอนค่ะว่าสำหรับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นั้น มีเป้าหมายเพื่อให้นักเรียนนั้นสามารถอ่านภาษาไทยออกเขียนภาษาไทยได้นะคะ และจากการที่หนูนะคะได้ทำการดูวิเคราะห์ผลนะคะสัมฤทธิ์ทางการเรียนหรือว่าผลการสอบความสามารถด้านการอ่าน RT ของนักเรียนชั้นป .1 ในปีการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยก็จะพบว่าปัญหาที่นักเรียนมีนะคะ นั่นก็คือการอ่านและการเขียนคำที่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ ซึ่ง มันจะสอดคล้องกับปัญหาของนักเรียนนะคะ เนื่องจากว่านักเรียนเนี่ยจะส่วนใหญ่ใช้ภาษามาลายูถิ่นในการสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งเวลานักเรียนพูดสื่อสารเป็นภาษาไทยเนี่ยนักเรียนจะไม่สามารถพูดสื่อสารคำที่มีตัวสะกดได้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นค่ะ อย่างเช่นคำว่ากินนะคะกออินอกินนะคะ นักเรียนมุสลิมส่วนใหญ่จะพูดคำว่าเป็นคำว่ากิง ซึ่งจะกลายเป็นงองูสะกดนะคะหรือแม้แต่คำว่าจากจออากอจาก นักเรียนก็จะพูดเป็นจะจะก็คือจะไม่มีเสียงตัวสะกดเลยนะคะ ซึ่งการปัญหาการพูดสื่อสารนะคะ ที่ไม่มีเสียงตัวสะกดแบบนี้นะคะ ก็ย่อมส่งผลให้การอ่านและการเขียนภาษาไทยนั้นไม่ถูกต้องเช่นกัน ดิฉันจึงได้นำมาวิเคราะห์ในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็นำมาจัดการเรียนการสอนนะคะ โดยมีการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ และออกแบบวิธีการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการหลักการของ Active Learning นะคะ ซึ่งถือเป็นวัยที่ต้องการที่จะเรียนปนเล่นนะคะ เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติเอง สามารถทำให้เกิดความรู้ที่คงทนถาวรให้กับตนเองได้นะคะ และสำหรับแนวทางในการแก้ไขปัญหานะคะ ในการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะดิฉันก็ได้นำเอาหลักการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะคะ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ร่วมกับกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอนนะคะ แล้วก็ยังมีการสร้างแบบฝึกเสริมทักษะเพิ่มเติมนะคะ ให้สำหรับนักเรียนได้กลับไปเรียนรู้เองที่บ้าน หรือว่าอ่านเป็นหนังสืออ่านเพิ่มเติมนอกเวลาเรียนนะคะ แล้วก็ยังมีการผลิตสื่อการสอนนะคะ ที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นสื่อกระดานแม่เหล็กผสมคำนะคะ สื่อปิงปองหรรษานะคะสื่อบัตรภาพบัตรคำนะคะ หรือว่าจะเป็นใบงานกลุ่มนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมที่จัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน และสำหรับการจัดการเรียนการสอนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะก็คือจะเป็นการทำกิจกรรมในเรื่องของคำมาตราตัวสะกดแม่เกยนะคะ ซึ่งในชั่วโมงก่อนหน้านี้นะคะ ก็นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่ามาตราตัวสะกดเนี่ยมีกี่มาตรานะคะ มีมาตราอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แต่ละมาตรามีตัวอะไรบ้าง มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดบ้าง มีหลักการอ่านอย่างไรนะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้ก็จะเป็นในชั่วโมงของการทำกิจกรรม ในการเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดแม่เกยนะคะ ในส่วนของขั้นกระตุ้นความสนใจเนี่ยข้าพเจ้าก็ได้มีการนำเอาเพลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงแม่กอกา หรือว่าเพลงแม่เกยเนี่ยมากระตุ้นความสนใจให้กับนักเรียนนะคะ เพื่อจะเป็นการทบทวนความรู้เดิมให้กับนักเรียนด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการนำเอากิจกรรมปิงปองหรรษานะคะ ที่มีคำมาตราตัวสะกดแม่เกย และคำแม่กอกาปนกันนะคะ ให้นักเรียนนั้นได้ฝึกแยกนะคะ ว่านักเรียนนั้นยังสามารถที่จะจดจำบทเรียนได้หรือไม่ว่าสามารถแยกแยะได้หรือไม่ว่าแม่มาตราตัวสะกดแม่เกยเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งการทำเอากิจกรรมนี้มานะคะ ก็ทำให้นักเรียนนั้นได้ไม่เกิดความเบื่อหน่ายนะคะ แล้วก็ให้เขาได้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการนำเสนอบัตรภาพนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่เกยด้วยนะคะ ซึ่งการนำเสนอบัตรภาพเนี่ยจะช่วยให้นักเรียนทั้งอ่านและก็รู้ความหมายของคำมาตราสะกดแม่เกยไปในตัวเลย และต่อมาค่ะในส่วนของขั้นสำรวจและค้นหานะคะ ก็จะมีการนำเอากิจกรรมกลุ่มนะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมผสมคำบนสื่อกระดานแม่เหล็ก แล้วก็จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนั้นช่วยกันระดมความคิด แล้วก็คิดค้นคำใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของคำมาตราตัวสะกดแม่เกย อาจจะเป็นคำที่เคยเรียนไปแล้วในขั้นของกระตุ้นความสนใจก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรภาพที่นำเสนอนะคะ หรือจะเป็นคำอื่นที่นักเรียนอาจจะคิดค้นขึ้นได้ เพื่อเป็นการ ใช้ทั้งความรู้เดิมและประสานกับความรู้ใหม่ที่นักเรียนคิดค้นขึ้นได้ในกลุ่มนะคะ แล้วก็มีการนำเอากระดานแม่เหล็กของตนเองนั้นมาเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ ทุกกลุ่มนะคะ เพื่อเป็นการฝึกให้นักเรียนนั้นได้ออกมานำเสนองานของตนเองนะคะ แล้วก็มีการทำใบงานกลุ่มนะคะ ใบงานกลุ่มเกี่ยวกับการวงกลมล้อมรอบคำที่เป็นตัวสะกดมาตราแม่เกยนะคะ ให้นักเรียนนั้นอ่านออกเสียงพร้อมกัน แล้วก็ช่วยกันหาว่าคำไหนเป็นคำมาตราตัวสะกดแม่เกยนะคะ ก็วงกลมล้อมรอบคำไปนะคะ แล้วก็เอาคำมาใส่ในใบงานให้ถูกต้องนะคะ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของขั้นการอธิบายค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยคุณครูก็จะมีการอธิบายแล้วก็คอยเน้นย้ำนักเรียนอยู่ตลอดนะคะ คอยดูแลว่านักเรียนในกลุ่มเนี่ยภายในแต่ละกลุ่มเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้หรือไม่นะคะ คอยให้ความช่วยเหลือนักเรียนนะคะ แล้วก็พยายามอธิบายไป ในกิจกรรมด้วยเลยนะคะว่าคำมาตราตัวสะกดแม่เกยนะ มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ เวลาอ่านออกเสียงยอยักษ์สะกดเนี่ยนักเรียนจะต้องทำปากยิ้ม ทำปากยิ้มตอนท้าย อย่างเช่นกาย ขาย ก็จะพยายามใส่เทคนิคให้กับนักเรียนว่า ยอยักษ์สะกดตอนท้ายเนี่ยนักเรียนจะต้องออกเสียงให้เห็นฟัน ให้ทำปากให้เห็นฟัน นักเรียนจะได้ออกเสียงถูกนะคะ ถ้านักเรียนทำรูปปากแบบไม่เห็นฟันในตอนท้ายเนี่ยนักเรียนก็จะแสดงว่านักเรียนอ่านออกเสียงแม่เกยไม่ถูกนั่นเองนะคะและในส่วนของขั้นถัดไปก็คือขั้นขยายความคิดค่ะคุณครูจะใช้กิจกรรมการเขียนคำบนกระดาษโพสต์อิทนะคะ ในแต่ละกลุ่มให้เขียนคำบนกระดาษโพสต์อิทแล้วก็เอาไปแปะบนกระดานไวท์บอร์ดนั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะแบ่งหน้าที่กันนะคะ เธอคิดคำช่วยกันคิด ฉันเขียนเดี๋ยวฉันก็จะอีกคนนึงวิ่งไปแปะบนกระดานกิจกรรมเหล่านี้ค่ะ มันจะเป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนนั้นได้เคลื่อนไหวร่างกายนะคะ นักเรียนก็จะรู้สึกถึงความท้าทายนะคะอยากจะทำกิจกรรมให้สำเร็จ อยากจะทำกิจกรรมให้ถูกต้อง ซึ่งในส่วนของการประเมินนี้นะคะ นอกจากจะประเมินตามจุดประสงค์การเรียนรู้แล้วนะคะ ก็จะมีการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน แล้วก็ประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนด้วยนะคะ ว่านักเรียนนั้นมีส่วนร่วม แล้วก็มีความตั้งใจ แล้วก็มีความมุ่งมั่นในผลสำเร็จของงานมากน้อยแค่ไหนนะคะ คุณครูก็ได้มีการประเมินในระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรม แล้วก็บันทึกผลนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ตัวหนูเองก็ได้มีการสร้างช่องทางการเรียนรู้ออนไลน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะคะ YouTube นะคะ TikTok นะคะ โดยชื่อช่องการเรียนรู้ว่าครูช้อยร้อยเรื่องนะคะ ซึ่งในช่องทางการเรียนรู้ออนไลน์เนี่ยหนูก็จะได้มีการนำเอาคลิปวิดีโอการสอนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ของหนูนะคะเป็นไปเผยแพร่นะคะ แล้วก็มีการจัดทำเป็นชุดแบบฝึกอ่านแม่กอกานะคะ แบบฝึกอ่านคำที่มีตัวสะกดนะคะแบบฝึกอ่านเขียนคำพื้นฐานภาษาไทยนะคะ หรือมีการทำนวัตกรรม เรียนรู้เรื่องสระเปลี่ยนรูปลดรูปนะคะ ซึ่งก็ได้เผยแพร่ให้กับเพื่อนครู หลาย ๆ ท่าน ซึ่งการที่ได้มีโอกาสเป็นผู้เผยแพร่ตรงนี้นะคะ ก็เลยได้รับโอกาสในการเป็นวิทยากรนะคะ ให้ความรู้กับเพื่อนครูนะคะ ในเรื่องของเทคนิคการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยนะคะ ทั้งในระดับเขตพื้นที่ ระดับต่างเขตพื้นที่นะคะ หรือแม้แต่การจัดอบรมเองออนไลน์นะคะ ทางช่องทางนี้นะคะค่ะ และทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ ก็จะเป็นสภาพปัญหาเป็นที่มาหรือแรงบันดาลใจนะคะ ที่ข้าพเจ้าได้นำเอากระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นี้นะคะ มาพัฒนานักเรียน หนูขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ